โรงเรียนชุมชนเอื้องก่อนาดี ขอยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาวด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนชุมชนเอื้องก่อนาดี โดยการนำของนายพิทยาเยียวรำ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายประสงค์กลางประพันธ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนชุมชนเอื้องก่อนาดี ตั้งอยู่ที่บ้านก่อหมู่ที่ สิบสาม ตำบลบ้านเอื้อง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ไร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการจำนวนสี่หมู่บ้านคือ บ้านเอื้องหมู่ที่หนึ่ง บ้านก่อหมู่ที่สอง บ้านก่อหมู่ที่สิบสาม และบ้านนาดีหมู่ที่สาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คน จำนวนนักเรียน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน มาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มาตรฐานด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนชุมชนเอื้องก่อนาดี มีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน โดยโรงเรียนจัดบรรยากาศร่มรื่นสวยงาม โรงเรียนมีมาตรการรักษาความปลอดภัย โรงเรียนชุมชนเอื้องก่อนาดี ได้นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และโรงเรียนได้จัดทำเป็นแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้ปลูกฝังคุณธรรมดังต่อไปนี้ แหล่งเรียนรู้ที่หนึ่ง ธนาคารออมสิน แหล่งเรียนรู้ที่สอง สหกรณ์ร้านค้า แหล่งเรียนรู้ที่สาม ประดิษฐ์ของใช้ แหล่งเรียนรู้ที่สี่ เลี้ยงปลากินพืช แหล่งเรียนรู้ที่ห้า เลี้ยงไก่ไข่ แหล่งเรียนรู้ที่หก ไก่ดำ แหล่งเรียนรู้ที่เจ็ด ทำนา แหล่งเรียนรู้ที่แปด ปลาดุกท่อ แหล่งเรียนรู้ที่เก้า การเลี้ยงกบกระชัง และแหล่งเรียนรู้ที่สิบ การปลูกยางพารา โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรม โดยให้แต่ละห้องเรียนได้จัดทำโครงงานคุณธรรมทุกห้องเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีคุณธรรมอัตลักษณ์ โดยโรงเรียนดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก โดยกำหนดจากลักษณะของโรงเรียนและผู้เรียน โดยการยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงทำให้ผู้เรียนมีคุณธรรมอัตลักษณ์คือ ซื่อสัตย์ ขยัน อดทน และอดออม เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยโรงเรียนมีข้อมูลข่าวสารสารสนเทศด้านคุณธรรม มีการจัดป้ายนิเทศคุณธรรม มีการเผยแพร่ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม โดยการจัดทำโครงการคุณธรรม โดยมีกิจกรรมอบรมคุณธรรมโดยพระวิทยากร โรงเรียนได้รับการยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในหรือภายนอกดังนี้ หนึ่ง มีบุคลากรครู ซึ่งเป็นครูแกนนำระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง สอง มีความยินดีต้อนรับให้โรงเรียนที่มีความสนใจเข้ามาศึกษาดูงานเกี่ยวกับโรงเรียนคุณธรรม มาตรฐานด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม โดยสามารถขับเคลื่อนบริหารงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐได้อย่างดียิ่ง มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบ มีการนิเทศติดตามและให้ข้อเสนอแนะ และมีการปรับปรุงแก้ไข ผู้บริหารสามารถบริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ โดยปฏิบัติงานให้เป็นไปตามคู่มือ แนวปฏิบัติ และเอกสารโรงเรียนคุณธรรมสพฐมาตรฐานด้านที่สาม ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการเรียนรู้โดยการปลูกฝังคุณธรรม และจัดทำโครงงานคุณธรรม ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม โดยโรงเรียนมีครูแกนนำระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตสอง และสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคุณครูทุกคนในโรงเรียนได้ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยนักเรียนมีโครงงานคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และนักเรียนสามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรม มีการสร้างเครือข่ายและมีส่วนร่วม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีโรงเรียนชุมชนเอื้องก่อนาดี ได้ดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรม และได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ให้เกิดแก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม และผู้เรียนมีคุณลักษณะตามคุณธรรมอัตลักษณ์คือ ซื่อสัตย์ ขยัน อดทน และอดออม